สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านคุณพงษ์ผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับผม วันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ เอ็ม พี วี แดนกิมจินะครับผมที่ต้องบอกได้เลยว่ามีราคาค่าตัวเนี่ยเทียบกับออปชันเทียบกับสมรรถนะแล้วเนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดตัวหนึ่งในตลาดบ้านเราเลยนะครับผมมันคือเจ้ารถ Kia Grand Carnival อี เอ็กซ์ ครับผม รถ Kia Grand Carnival อี เอ็กซ์ คันนี้นะครับเป็นโมเดลตัวท็อปสุดนะครับโมเดลตัวนี้ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่สามนะครับผมจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับผมเน้นย้ำนะครับว่าเป็นรถปี สองพันสิบหก ออกที่ศูนย์ยนตรกิจนะครับผมตัวแทนนำเข้าอย่างเป็นทางการของประเทศไทยนะครับผมไมเลสคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ถึง เก้าหมื่น กิโลนะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เรียกได้ว่าเกือบ สองล้านบาทเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับร้านคุณพงษ์นะครับเอารถสวยขนาดนี้อเนกประสงค์ขนาดนี้มาขายนะฮะให้กับคุณลูกค้านะครับในราคาที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะลูกค้าที่มีเครดิตนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์เนี่ย หลักล้านได้เลยสบายนะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านบาทได้สบายนะครับดอกเบี้ยก็ได้เป็นอัตราพิเศษนะครับอยู่ที่ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรถคันนี้นะครับจะมีรายละเอียดจะมีออปชันยังไงเนี่ยตามผมมาดูได้เลยครับผมเรามาเริ่มจากที่ดีไซน์ทางด้านหน้าของตัวรถเลยนะครับผมชุดไฟหน้านะครับมาพร้อมแบบสามรูปแบบเลยนะครับทั้งไฟโปรเจคเตอร์ไฟ แอล อี ดี นะครับผมและไฟแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับเรียกได้ว่ามาให้ครบๆเลยนะฮะแล้วยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมให้อีกหนึ่งชุดนะครับด้านหน้านะครับยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ ทางด้านหน้าให้อีกถึงสี่ตำแหน่งนะเรียกได้ว่ารถยุโรปมีอายนะสี่ตำแหน่งเนี่ยมาให้ครบๆเลย trim การตกแต่งนะฮะก็ต้องบอกได้เลยนะครับ ดูแล้วเนี่ยให้ความหรูหรา มีมูลค่าไม่แพ้รถยุโรปเลยนะฮะชุดกันชนนะฮะผมก็จะมีช่องรับลมนะฮะแล้วก็จะตกแต่งด้วยของชุดคิ้วโครเมียมนะครับเพิ่มเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม มาให้ดูอีกหนึ่ง key highlight ของเจ้ารถคันนี้คือเจ้าขุมพลังที่อยู่ใต้ฝากระโปรงอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เรื่องของเครื่องยนต์สมรรถนะของเจ้า Kia Grand Carnival ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสู้รถยุโรปได้สบายนะครับมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองพันสองร้อย ซีซี สี่สูบนะครับผมพร้อมระบบเทอร์โบ วี จี ที ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ส สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีด น้ำหนักตัวก็ขนาดนี้ แต่อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตร ต่อมานะครับผมจะมาพามาดูเรื่องของดีไซน์ทางด้านข้างของตัวรถนะครับ มาเริ่มจากล้อแม็กก่อนเลย ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ร้านคุณพงษ์เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผม เป็นยางของ Hankook นะครับ กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรก integrate อยู่ในตัวเรือนกระจกเลยนะครับผม ฐานล้อเนี่ยมีความกว้างเกือบถึง สอง เมตรเลยนะฮะ เรียกได้ว่ารถยุโรปชัดๆเลยนะฮะ ระบบกุญแจนะครับที่เป็นระบบกุญแจแบบ Smart Entry นะครับผม มีมาให้พร้อมเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องหยิบถือกุญแจออกมาเปิดปิดของตัวรถนะครับ เวลาขึ้นห้องโดยสารนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าได้มากเลยทีเดียวนะครับ ออปชันตัวนี้นะครับ และที่สำคัญ key highlight อีกหนึ่งตัวนะฮะ ระบบ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างจากโรงงานบั้นท้ายของเจ้า Kia Grand Carnival นิดนึง ต้องบอกเลยนะครับมีความมหึมาบั้นท้ายของเธอนี่ใหญ่จริงๆนะฮะผม ข้างบนจะเป็นสปอยเลอร์นะครับที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกเนี่ยเป็นระบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนคืนเหยียบเบรกเนี่ยโอ้โห ดูหล่อเลยนะฮะ ไฟถอยหลังไฟเลี้ยวจะเป็นแบบระบบหลอดไฮโดรเจนอยู่นะฮะ แล้วก็เจ้าเกียร์นะครับยังมาพร้อมกับอ่านี่กล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับผม ชุดกันชนด้านท้ายนะครับ ยังมาพร้อมกับ park sensor ให้อีก สี่ตำแหน่งนะครับผม และฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนนะครับลดค่าราคาค่าตัวขนาดนี้จะไม่ให้มาก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานนะครับ มันนั่งได้ตั้ง แปด คนแล้วนะครับ เบาะแถวที่ สี่ เนี่ย Kia Grand Carnival เขาเลยถูกดีไซน์ออกมานะฮะ ให้พับเก็บไปอยู่ทางด้านท้ายของตัวรถนะครับ เบาะแถวที่ สี่ เนี่ยจะพับเรียบเสมอกับตัวพื้นของตัวรถนะฮะ ตัวนี้ผมชอบมากๆอ่ะตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของเจ้าตัว Kia Grand Carnival EX นะครับ แผงข้างบนก่อนเลย แผง controller ผม ระบบไฟนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะฮะ ระบบ power door off นะครับ เพื่อจะป้องกันไม่ให้คุณน้องๆ หนูๆ เนี่ยสามารถเปิดประตูได้เองโดยพลการนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะฮะ ฝาท้ายนะครับ ไฟฟ้าสามารถ control ได้จากปุ่มสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับผม เรียกได้ว่าเนี่ยแผง controller ตรงนี้มาครบๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะได้เห็นผู้โดยสารตอนหลังแบบครบเลยนะ ทุกแถวเลยตัวนี้ มีไฟให้นะ รถยุโรปบางค่ายเนี่ยต้องเอาไปพิจารณานะครับ รถยุโรปบางค่ายยังไม่มีให้เลยนะ แต่ Kia Grand Carnival รถเกาหลีมีมาให้แล้วนะครับ กระจกมองหลังก็เป็นกระจกตัดแสงให้เรียบร้อย ที่มาเป็นชุดหน้าจอระบบ touch screen นะครับที่มีความคมชัดสูงนะ ระบบหน้าจอตัวนี้ถือว่ามีออปชันที่ให้มาเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วนะครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ก็เป็นระบบ Engine Start Stop นะครับแผงแอร์หน้าปัดแอร์ทุกอย่าง แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Clean Air นะครับซึ่งเป็นระบบฟอกอากาศของ Kia Grand Carnival นะครับมาให้ครบๆเลย ชุดพวงมาลัยนะครับเป็นชุดพวงมาลัยที่ตกแต่ง ระหว่างชุดหนังนะครับสลับด้วยลายไม้นะครับลายไม้เนี่ยเป็นลายไม้สี high gloss นะครับเป็นลายไม้แบบเงา แล้วก็ชุดพวงมาลัยตัวนี้ยังมาพร้อมกับโหมดนะครับ multifunction ให้ สองตำแหน่งโหมดควบคุมนะครับระบบบลูทูธนะครับระบบ Entertainment นะครับมีมาให้อยู่ในฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งขวานะครับเป็นระบบ Infotainment ของตัวรถนะฮะและระบบ Cruise Control ก็มีมาให้พร้อมนะฮะ Cruise Control นี่มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Kia Grand Carnival คันนี้ ชุดแผงประตูทางด้านขวาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพับกระจกปรับกระจกด้านข้างนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะส่วนตัวเบาะนะครับของผู้ขับขี่ตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าไซส์เบาะของ Kia Grand Carnival เนี่ยมีความมหึมา มีความใหญ่นั่งสบายนะครับและที่สำคัญมาพร้อมกับระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยมาเรามาดูกันที่ตำแหน่งเกียร์นะครับผมเกียร์ตัวนี้สามารถจอดในห้างได้จะมีตัว shift นะครับเข้าเป็นตัว N ได้มาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องแล้วก็มีรูเสียบ สามจุดห้า มิลออกให้อีกหนึ่งตำแหน่งที่วางแก้วสองตำแหน่งมีมาให้ครบๆนะครับผมและไฮไลท์ของตัวเบาะตัวนี้สามารถเป็นเบาะมีลมออกมาได้ด้วยนะเป็นลมอุ่นนะฮะผมว่าไม่ค่อยมีใครใช้หรอกแต่ก็มีมาให้ก็ดีกว่าไม่มีชุดพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับ เห็นเป็นพวงมาลัยเรียบๆตัวนี้แต่สามารถเปิดฮีเตอร์ได้ที่พวงมาลัยด้วยนะ เออเอากับเขาดิเพราะเขาเป็นรถเกาหลีไงเมืองหนาวไง แต่เมืองไทยอ่ะผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครเปิดหรอก <laughs> แต่ว่าก็มีมาให้นะฮะระบบ Eco Mode มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ระบบเสียงของ Park Sensor เนี่ยใครไม่ชอบใครรำคาญเสียงก็สามารถเปิดปิดได้นะครับเรียกได้ว่ามาให้ ครบๆแหละนะฮะแล้วก็ชุดแผงคอนโซลทางด้านหน้านะ มีเก๊ะให้สองตำแหน่งเลยนะครับผม เรียกได้ว่า เก็บของได้เยอะอ่ะสองสองสองตำแหน่งนี้เก็บของได้เยอะจริงๆที่วางแก้วนี่เหลือเฟือนะครับ Kia Grand Carnival นี่สอง แล้วก็ที่ประตูแต่ละข้างก็มีมาให้อีกนะฮะเรียกได้ว่ามาให้กันแบบครบๆเลยนะครับผมที่วางเก๊ะนี่ก็ เป็นที่วางเป็นที่เท้าแขนในตัวนะฮะ เก็บของได้เยอะนะครับค่อนข้างหลุมเก๊ะเนี่ยค่อนข้างลึกเลยนะฮะเรียกได้ว่า ครบครันอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันนิดนึงว่านั่งสบายหรือเปล่า Kia Grand Carnival ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ มีที่ปรับแอร์ให้เป็นของตัวเองนะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับปรับแบงค์ auto ก็ได้เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนทิศทางลมปรับแรงดันลมนะฮะปรับอุณหภูมิฝ้าเพดานมีจอกลางให้อีกหนึ่งตำแหน่งตัวนี้ต้องติดเพิ่มนะ จากโรงงานเขาไม่มีมาให้นะครับลูกค้าเก่าเนี่ยติดตั้งเพิ่มมาให้เรียบร้อยมีชุดไฟสำหรับห้องโดยสารตอนกลางนะครับแถวที่สองมีมาให้แล้วก็แถวที่สามแถวที่สี่ก็มีมาให้นะครับคนละชุดเลยนะไม่ใช่ว่าแชร์กันนะไฟตรง ฝ้าเพดานเนี่ยมีมาให้เลยครบเลยสี่แถวทางด้านหน้าของห้องโดยสารตอนหลังนะก็จะมีที่วางแก้วให้อีกสองตำแหน่งนะครับมีช่องใส่ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ มีเก๊ะที่วางของให้ด้วยนะทำเป็นเล่น เก็บของได้เยอะนะเนี่ยมือมือถือเนี่ยเก็บได้เลยสบายๆเลยนะฮะสองเครื่องเนี่ยเหลือๆเลยนะครับผมสภาพเบาะเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับผมผมดูสภาพรถเนี่ยผมรู้เลยว่าลูกค้าคนเก่าเนี่ยดูแลรถค่อนข้างดีมากเลยนะฮะใครได้รถคันนี้ไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากนะฮะ แล้วก็นี่ ยังมีที่บังแดดให้อีกนะทำเป็นเล่น เป็นตัวบังแดดแบบกรองแสงนะครับ เรายังสามารถมองเห็นทัศนวิสัยข้างนอกได้นะ ที่เบาะแถวนั่งตอนที่สองนะครับ ก็ยังมีระบบ ไอโซฟิก นะครับผมมาให้อีกสองจุดนะครับ เพื่อเวลาเนี่ยเราเดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยเรามีลูกเล็กอย่างเนี้ยเราก็สามารถใส่คาร์ซีทเข้าไปได้อีกสองตัวนะครับ เรียกได้ว่าเนี่ย เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางต่างจังหวัดให้กับเด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และที่แผงประตูเนี่ยให้ดูนิดนึง ตัวนี้สามารถกดเปิดปิดประตูได้ด้วย พาเข้าไปดูห้องโดยสารตอนที่สามนิดนึง วิธีเข้าไปนะฮะ เราต้องสไลด์นะครับ เจ้าตัวเบาะแถวที่สองขึ้นมาก่อนนะฮะอ่าพอผมสไลด์ขึ้นมาปุ๊บแล้วผมก็ปรับเอนลงไปนิดนึง อ่าแล้วผมจะเข้าไปนั่งให้ดูว่านั่งได้จริงหรือเปล่านะฮะ อ่ะตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะในเจ้าตัวเบาะแถวที่สามของเจ้ารถ Kia Grand Carnival EX คันนี้นะฮะต้องบอกได้เลยนะครับว่านั่งได้จริงนะ ไม่ว่าจะเป็น legroom เนี่ยก็ยังเหลือนะ ต่อให้ปรับเบาะมานี่ก็ยังเหลือ headroom เนี่ย ก็ยังเหลือนะฮะมาพร้อมกับแอร์นี่ช่องที่สามมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีไฟนะครับให้เรียบร้อยนะครับแถวที่สามและเบาะแถวที่สามเนี่ยยังมีที่วางแก้วให้อีกสองจุดนะ เรียกได้ว่าเขายังคำนึงถึงคนนั่งทุกแถวนะว่าต้องมีที่วางแก้วให้ทุกเขาต้องมีแอร์ให้เขาต้องมีไฟให้เขาเรียกได้ว่าเบาะแถวที่สามเนี่ยผม confirm เลยว่านั่งได้จริงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ preview เจ้ารถ Kia Grand Carnival EX ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับเน้นย้ำเลยนะครับว่ารถคันนี้นี่มีความสมบูรณ์ทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ service ยางทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทางร้านคุณพงษ์ทำมาให้เรียบร้อยแล้วยางนี่ใหม่สี่เส้นนะครับปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมของเหลวทางร้านคุณพงษ์ดูแลมาให้อย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครได้รถคันนี้ไปผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องทำอะไรเลย หนึ่งหมื่น กิโลแรกเนี่ยลูกค้าขับอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้ารถ Kia Grand Carnival คันนี้นะครับเน้นย้ำนะครับรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก เป็นตัว อี เอ็กซ์ เป็นตัวท็อปสุดนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะเรียกได้ว่าเทียบกับเม็ดเงินเทียบกับออปชั่นเทียบกับสมรรถนะแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้คุ้มค่ามากจริงๆนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า สอง ถึง สี่ นะครับผมและเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูรถสวยรถคุณภาพคันไหนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องคุณพงษ์ผู้นำมาตรฐานรถมือสองไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ